คือหน่อที่เราเด็ดมา จะขนาดนี้ประมาณเซน ครึ่ง ถึงสอง ต้องเด็ดที่1 เซนขึ้นไป แล้วก็แตะแบบนี้ ใช้น้ำยาเร่งรากแตะนิดเดียว แล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่แตะนิดเดียว เพราะมีแกนอยู่นิดเดียว แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง พอแห้ง ทิ้งไว้สัก1 วันก็ได้ หรือว่า สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ ให้มันแห้งแล้วสนิท แล้วก็เอาไปชำอย่างนี้เลย ใส่กระถางนี่ เดี๋ยวจะดูกระถางขนาดนี้ นี่ครับ ขนาดนิ้ว
เฮ้ย
ขนาด2 นิ้ว แล้วก็เอาดินใส่อย่างนี้ แล้วก็เอานี้วางไว้เลย
บ๊ายบาย
วางไว้เลย แล้วก็เอาก้อน แล้วอีกกรวด ใช้กรวดแบบนี้แล้วก็โรยรอบๆเลย เพื่อประคองต้นไม่ให้ต้นหลุดง่าย แต่ว่า มีอย่างหนึ่งที่ ลงดินไม่ได้คือหัวสีแบบนี้ แบบนี้นะครับ ที่เป็นสีล้วนๆอย่างนี้ เพราะว่าพวกนี้เขาหากินไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มีสีเขียวเลย สีเขียวเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า คลอโรฟิล เพื่อรับแสง เขาจะหากินได้เอง แต่ถ้าเป็นหัวสีแบบนี้ ต้องใช้กราฟ เช็ด เอามีดเช็ดแอลกอฮอล์ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออุปกรณ์นะครับ นี่เราก็ปาดเลย แต่พยายามปาดให้ตรง อันนี้เป็นตอเก่า แล้วปาดตรงนี้ออก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำขัง เล็งดูให้ตรง ถ้าปาดไม่ตรง เวลาเรากราฟแล้วหัวจะเอียง ก็จะไม่สวย โอเค แต่ตอนนี้อันนี้มีรากแล้ว เลือกหัวที่ มีสี แบบนี้ สีแดงหรือสีเหลือง สีชมพูล้วนๆ แล้วก็ตัดเลยครับ นี่ เอานี่เอียงอีกแล้ว ซูมหน่อย อันนี้จะเห็นแกนอยู่ตรงกลางนะครับ แกนนี้ แกนอยู่ตรงกลาง แล้วก็อันนี้ก็แกนอยู่ตรงกลาง แบบนี้ แล้วก็ วางดูให้ตรงกันนะ วางหัวลงไปเลย แต่ให้แกนดูให้แกนนั้นตรงกัน จะตรงไหมเนี่ย โอ้โห หัวเองว่าเลยเท่เลย หัวตัดหัวเอียงไปข้าง ต้องแบบนี้เพื่อเวลาเราลอก หนามจะได้ไม่ติด เที่ยวแรกก็ยังไม่ต้องตึง ตึงนิดๆ แล้วทีนี้ก็ ที่สองก็รัดให้ตึงเลย ดึงให้สนิทเลย
น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นสูตรปรับปรุงพิเศษชุดมงคลตอง5ตราพระนารินผลิตจากเนื้อมังคุดคัดพิเศษผสมผสานด้วยน้ำผลไม้และน้ำสมุนไพรอย่างลงตัว 24 ชนิด คือเห็ดหลินจือ ฟักข้าว เก๋ากี้ ใบแปะก๊วย ดอกคำฝอย เถาวัลย์เปรียง ต่อหำก๊วย กระชาย
ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ
กานพลู กระเจี๊ยบ
ประมาณ
ป้อม สมอเทศ
5 วันหรือ1อาทิตย์
ไทย จันเทศ
แต่ห้ามช่วงนี้ตอนนี้โดนน้ำเด็ดขาด
โดยโรงงานมาตรฐาน GMP
แต่ถ้าคุณจะลดน้ำก็ลดข้างล่างนี้ได้ แต่อันนี้อย่าให้โดนน้ำ1อาทิตย์
5ตราพนารินน้ำ
แล้วก็จะติด
กล่องสีน้ำเงิน